ครับท่านผู้ชมครับแล้วก็มาถึงทีมแชมป์ในรุ่นใหญ่สุดของนันยางโกหนูไทยแลนด์เลเจนด์คัพครับนั่นก็คือ ที โอ เอ วิทยาเทศบาลเมืองนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ครับเขาทำสำเร็จครับ สิบห้า ปี แล้วเขาก็ทำสำเร็จยิ่งกว่าในรุ่น สิบแปด ปีได้แชมป์เลยนะครับมาฟังความในใจของผู้ฝึกสอนกันก่อนอาจารย์พรชัยมาลศรีครับสวัสดีครับอาจารย์พรชัยครับอาจารย์พรชัย สิบห้า ปีเมื่อกี้เราคุยไปรอบแล้วแล้ว สิบแปด ปีทีมนี้รู้สึกยังไงบ้างครับตอนนี้
อ๋อ สิบแปด ปีทีมนี้นะครับก็รู้สึกดีใจมากนะครับ เพราะว่าเราส่งมาสองรุ่นเราได้ชิงทั้งสองรุ่นนะครับและขอขอบคุณนะครับทางบริษัท Nanyang แล้วทางเทศบาลเมืองนางรองผู้ผู้บริหารเทศบาลเมืองนางรองทุกท่านเลยนะครับขอบคุณครับ
ครับผมและแน่นอนครับก็ต้องมีน้องๆครับพูดเป็นภาษาของบุรีรัมย์นิดนึงฝากไปถึงท่านผู้ชมทางบ้านนิดนึงครับ
ครับก็ขอขอบคุณชาวอำเภอเมืองนางรองทุกคนนะครับ และคุณครูและก็ Nanyang นะครับที่ได้จัดอันนี้ขึ้นมาขอขอบคุณมากครับ
ครับแล้วทำไมเราถึงได้แชมป์ในรุ่น สิบแปด ปีภาคอีสาน
อะไรนะครับ
ทำไมเราถึงได้แชมป์
อ๋อเพราะความขยันเพราะความอดทนของพวกผมเนี่ยครับ
เพื่อนๆบอกเรายังไม่เห็นขยันเลย
โอ้ขยันมากครับ
และแน่นอนครับเมื่อเราไปรอบชิงแชมป์ประเทศไทยเราวางเป้าหมายไว้ยังไงบ้างครับ
อ๋อก็ทุกภาคก็เตรียมตัวพบกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือให้ดีก็แล้วกันครับ ทีมนี้แรงมากครับแรง
ขอบคุณครับนี่คือ ที โอ เอ วิทยาเทศบาลเมืองนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ขอเสียง ที โอ เอ วิทยาดังๆนะครับหนึ่ง สอง สาม